จอด อยู่ค่ะคุณย่า อ๋อ ขอบคุณค่ะ แม่น้องท็อป แม่น้องท็อปเขาก็เวลาเขาถ่ายที่บ้านนะเนาะที่ต่างจังหวัดอะโอ้บรรยากาศดีนะย่าพอเวลาเห็นใครถ่ายมาจาก บ้านนะเนาะจากต่างจังหวัดอะไรเนี้ยก็คิดถึงบ้านนะไม่ใช่ไม่คิดถึงนะ <laughs> ก็คิดถึงบ้าน คิดถึงสมัยตอนที่ว่าไปทำไร่ทำนาอะไรอย่างเงี้ยเนาะบรรยากาศดี บรรยากาศสบายบ้านเรา อยู่แบบสบายๆขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC รอบนอกขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณแม่น้องท็อปขอบคุณป้าชนา คุณยายเจอาพี่ละวียายนุชน้องดาพี่นิกร ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณถ้าเกิดว่าไม่ได้เอ่ยชื่อใครก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ขอบคุณ FC ที่อยู่รอบนอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาค่ะ มารอกินข้าวกันนะคะ มารอกินข้าวกัน <laughs> รอกินข้าวด้วยกัน เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนแล้วก็จะใส่มะเขือ ใส่มะเขือใส่ ปรุงรสอีกสักหน่อย เดี๋ยวจะเทนี่ก่อน ใส่รสดี ใส่รสดีสักหน่อย วันนี้ปู่ไม่อยู่ปู่ก็ไป เอาของ ก็เลยย่าก็เลยอยู่คนเดียว <laughs> เลยเงียบหน่อย ขอบคุณคุณยายเจอามากนะคะ กำลังเดือดและกำลังเดือดและให้เดือดสักหน่อยแล้วก็จะใส่มะเขือใส่ อะไรลงไป ทานข้าวกันหรือยังเนาะคุณยายทานข้าวยังคะคุณยาย ทานข้าวกันนะคะ ช่วงนี้เที่ยงพอดีเลย กำลังเดือดกำลังเดือด เดี๋ยวขออนุญาตล้างมะเขือแป๊บนึง เพิ่งทานเสร็จค่ะอ๋อค่ะใครยังไม่ได้ทานข้าวก็ ทานข้าวได้นะคะ ล้างมะเขือแป๊บหนึ่ง นี่เดือดแล้ว นี่ก็จะใส่มะเขือ เดือดแล้ว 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 ใส่มะเขือนะคะ แล้วก็มะเขือพวง พวง แล้วก็มีนี่ด้วยนะ พริกไทย พริกไทย นี่ก็จะใส่พริกอันนี้ด้วย ใส่พริกไทยน่ากิน ใช่ค่ะน้องดา ย่าก็ชอบกินนะ ย่าชอบกินพริกไทยอ่อนอะ เพราะว่าย่าว่ามันอร่อยดี ย่าใส่พริกไทยอ่อน ย่าชอบกินมากเลย เวลาผัดอะไรนะ ผัดเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย ย่าก็จะใส่